สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือความสามารถของคุณที่ถูกมองข้าม ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัวนะ ตัวอักษร 7 ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ J N R Y S ขาดกี่ตัว 2 ตัวเนาะ 2 ตัว ตัว O ตัว G นะคะ มา เรามาฟัง random กัน ความสามารถของคุณที่ถูกมองข้ามนะคะ มีความงดงามหรอ มีความสวยงามอะไรบางอย่าง Knight of Cups นะคะ Oh my god King of Cups นึกอยู่ว่ามันน่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับใจเนาะ นึกถึงประโยคนึงช่วงที่กำลังสับไพ่ว่า แอบเดาเนาะ แอบเดาไป แล้วก็ออกมาค่อนข้างตรงนะคะ ในข้อความที่เราเห็นก่อนหน้านี้ก็คือ ความสามารถในการนั่งอยู่ในใจของผู้คน แต่เดี๋ยวขอดูดีเทลจากพี่ไพ่เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ อ๋อ Ten of Wands เจอมาหนักเจอมาเยอะเนาะ มันก็เลยเกิดเป็นความเข้าอกเข้าใจใช่ไหม เกิดเป็นความเห็นอกเห็นใจเนาะ Oh my god Ten of Pentacles Page of Wands ลักษณะแบบนี้ทำงานกับ <laughs> เมื่อกี้จะพูดว่าทำงานกับคน ก็มีงานกับทุกงานที่ทำงานกับคนทั้งนั้นเลยเนาะ <laughs> จะทำได้ดีนะคะ ความสามารถเยอะตัวเลือกหลากหลายมากๆ แสดงว่ามีอีกหลายๆอย่างในตัวคุณที่รอการค้นพบนะ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ อันนี้เป็นแค่ ส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ ถ้าไพ่ขับขึ้นขนาดเนี้ย แล้วก็การเงินก็ได้นะ การเงินนักลงทุน อะไรที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของ กิจการ ทำไมเราวนเวียนอยู่นึกถึงงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับ service อะเพราะมันจะเจอกับคนมากที่สุดเนาะจริงๆถ้า ระดับนี้เป็นไปได้ถึงเป็นครูบาอาจารย์นะคะทำงานเกี่ยวกับการศึกษา education หรือว่า health service care นะคะ หมอพยาบาล อะไรที่เกี่ยวข้องกับ สุขภาพเนาะความเป็นอยู่ของชีวิตคนน่ะ เป็นครูสอนโยคะก็ได้ใช่ไหมทำฟิตเนสก็ได้อะไรก็ตามที่มันทำให้คุณภาพชีวิตของคนดีขึ้นน่ะ อันนี้เป็น key เลยนะยิ่งคุณพยายามแก้ปัญหาให้กับ ผู้คนเหล่านั้นได้มากเท่าไหร่อะค่ะโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จก็มีมาก ทำงานกับเด็กก็ได้นะ ทำงานกับเด็กก็ได้ด้วยทำงาน โรงแรมก็ได้ใช่ไหมเจอผู้คนเยอะโรงแรมการท่องเที่ยว สายการบิน อะไรที่เป็น service และบริการผู้คนนะ customer service ก็ได้นะคะ customer service โหจริงๆงานเยอะเนาะงานที่จัดการผู้คนแต่แบบที่แบบหนักๆหน่วงๆจริงๆอะยิ่งต้องแบบใช้ความรู้สึกอะมากเท่าไหร่นักจิตวิทยา นักจิตวิทยา นักเยียวยา healer อะไรอย่างนี้เนาะ นักบำบัด อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ส่วนหนึ่งที่พี่ไพ่มองว่าค่อนข้างชัดในตอนนี้นะคะหรือว่าอาจจะแบบกำลังรอการ พัฒนาจากตัวคุณอยู่ก็ได้นะคะหรือว่าตอนนี้บางคนอาจจะทำอยู่หรือว่าบางคนนะ ถ้ามองว่าเป็นงานที่สองหรือว่ากำลังดูว่าตัวเองเนี่ยสามารถทำ อะไรได้บ้างไหมหรือว่าอันไหนที่แบบไม่แน่ใจว่าตัวเองจะทำได้อะ พี่ไพ่บอกว่าจริงๆอะคุณเป็นคนที่ความสามารถเยอะนะคะความสามารถเยอะทำอะไรได้หลายอย่างมากๆคือแบบเลือกได้เลยอะอยากทำอะไรก็ได้อะแต่ขอไม่ใช่แต่ขอสิคือถ้ามัน แตะเกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนอะงานด้านนี้มันอาจจะเป็นงานที่คุณ ไม่ได้นึกมาก่อนหรือว่าไม่ได้คิดว่า ตัวเองจะทำได้อะค่ะแต่พี่ไพ่บอกว่าจริงๆแล้วคุณเหมือนมาสายนี้เลยนะคะ มาสายที่แบบ ทำไปด้านเนี้ยเราจะ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย มีเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าพื้นฐานของคุณน่ะ จะมาจากพื้นฐานก็ได้นะ หรือว่าจะมาจากการศึกษาหรือความชอบส่วนตัวก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะแบบ มาชอบทีหลังก็ได้เนาะ คือเด็กๆอาจจะแบบไม่ได้ชอบเรื่องนี้ค่ะ แต่พอโตมารู้สึกว่าเฮ้ยชอบทำงานกับคนเนาะ ชอบดูแลคนหรืออะไรอย่างนี้ ด้วยความที่ ไม่ว่าคุณจะผ่านการเรียนรู้เนี่ย หรือว่าไปค้นพบความชอบในสถานที่เรียน หรือในงานใหม่ หรือในงานอาสาหรืออะไรก็ตามอะค่ะ บางคนน่ะไปค้นพบสิ่งที่ตัวเองชอบตอนไปทำงานอาสาก็ได้นะ หรือบังเอิญอะ บังเอิญมีใครไหว้วานให้ทำอะค่ะ แบบ ฝากไปทำแทนตรงนี้หน่อย ไป ช่วยแผนกนี้หน่อยหรืออะไรเงี้ย ซึ่งเป็นแผนกที่ไม่เกี่ยวข้องหรือไม่เคยได้ทำมาก่อน แต่พอไปลองทำอะ แล้วถึงรู้ว่าแบบ อ้าว เราทำงานนี้ได้ดีนี่นานะคะ โดยที่หรือบางคนอะ ไม่จำเป็นต้องจบหรือว่ามี ใบวุฒิอะไรที่มาทางด้านนี้ด้วยซ้ำอะค่ะ แต่พอวันใดวันหนึ่งอะ มันจับพลัดจับผลูได้ลงไปทำอะ มันเหมือนกับ เรียกได้ว่ามันเป็นการค้นพบเนาะ ค้นพบหรือแบบ คุณจะมีโมเมนต์ที่รู้สึกว่า อันเนี้ยมันเป็นอีก passion หนึ่ง เราใช้คำนี้ละกัน คือมันไม่ใช่งานสุดท้ายนะ แต่มันเป็นอีก passion หนึ่งที่ทำให้คุณค้นพบ ศักยภาพของตัวเองจริงๆว่า ลักษณะที่คุณดูแล คนอื่นนะคะ มันทำให้เขาสบายใจหรือว่าแม้กระทั่งทำให้ตัวคุณสบายใจก็ได้นะคะ เวลาคุณทำงานที่ได้ดูแลผู้คนนะคะ ได้ ทำให้ความเป็นอยู่ของเขาดีขึ้น หรือว่า ทำให้ ความทุกข์ที่เขามีจากมีมากก็น้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ย ลักษณะการทำเช่นเนี้ยมันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าเหมือน <coughs> ขออภัยค่ะ เหมือนทำให้คุณแบบอยากตื่นตอนเช้าแล้วก็แบบลุกไปทำอีกอ่ะ มันทำแล้วแบบเกิดความสบายใจหรือว่าเกิดความอบอุ่นใจในตัวคุณนะคะ หรือบางคนอ่ะ บางทีไม่รู้ตัวนะว่าสิ่งที่ทำอ่ะมันดีอะค่ะ แต่บางทีอาจจะแบบ มีผู้ใหญ่มาบอกเนาะ หรือว่ามีผู้ใหญ่มากระซิบ หรือว่าแบบ อาจจะมีโน้ตของลูกค้ามาก็ได้ค่ะ จากผู้ใหญ่อะไรเงี้ยว่าขอบคุณนะหนูวันนั้นแนะนำได้ดีมากเลย ทำให้แบบ คุณน้า เป็นเรื่องอะไรดีอะ สมมุติคุณ เอาแบบเรื่องบังเอิญมากๆเลยนะ เอาแบบ scenario แบบบังเอิญสุดๆ คุณอาจจะแค่แบบเดินอยู่บนถนนนะคะ สักเส้นหนึ่งในแถวสุขุมวิท แล้วนักท่องเที่ยวเดินผ่านมา แล้วเขาอาจจะกำลังหลงอะไรอย่างเงี้ย คุณเห็นว่าเขากำลังหลงอยู่ ก็เดินไปถามว่า แบบ how may I help you มีอะไรให้ช่วยไหมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบช่วยเขานู่นนี่นั่น เขาก็เกิดความประทับใจอะไรเงี้ยอาจจะแบบ แบบ จนคุยกันเสร็จแก้ปัญหาให้เขาได้เขาก็จะแบบขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณที่ให้ความช่วยเหลือ เนี่ยพอเรื่องนี้เกิดขึ้นอ่ะคุณอาจจะเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างสว่างวาบขึ้นมาในใจแบบเฮ้ย ดีว่ะได้ช่วยเหลือคนแบบนี้นะคะรู้สึกดีอะไรแบบเนี้ย หรือ เหตุอาจจะเกิดที่โรงพยาบาลก็ได้เนาะคุณอาจจะ ไปเยี่ยมไปหาเพื่อนหรือว่ามีธุระอะไรบางอย่างที่บังเอิญต้องไปทำแล้วบังเอิญเจอป้าสักคนหนึ่งป้าอาจจะกำลังงงอยู่ว่าต้องเดินไปทางไหนไปติดต่อชั้นไหนอะไรอย่างเงี้ย ป้าเพิ่งมาเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะ คุณอาจจะมีจังหวะที่แบบป้ามาสะกิดถามพอดีแล้วก็อ๋อทางนี้ค่ะคุณป้าเดินไปตรงนี้นะทำอย่างนี้อย่างนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ย พอ ส่งไปให้เสร็จแล้วอะค่ะคุณป้าอาจจะแบบอวยพรมาให้คุณชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยขอให้เจริญนะลูกขอบคุณนะอุตส่าห์ลำบากเดินมาส่ง นู่นนี่นั่นแบบเนี้ยมันจะเป็นฟีลลิ่งแบบ อยู่ๆก็ยิ้มได้ขึ้นมาในใจอะ ทำให้เหมือนคุณรู้ว่าแบบเฮ้ย งานแบบนี้หรืออะไรบางอย่างแบบเนี้ยมอบความสุขให้กับคุณ ส่วนมันจะไปต่อยอดเป็นอะไรนั้นน่ะมันเป็นอะไรก็ได้นะคะจะไปต่อยอดเป็นวันใดวันหนึ่งอ่ะคุณอาจจะมีกิจการส่วนตัวอะไรที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้สูงอายุหรือว่าในเรื่องเล่าตอนแรกที่เกี่ยวกับนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะอาจจะทำแอปช่วยเหลือคนหลงทางก็ได้คือเนี่ย มันจะมีอะไรสักอย่างอ่ะทำให้แบบเหมือน จุดประกายคุณขึ้นมา ทำให้คุณได้รู้ว่า เรื่องบางอย่างที่คุณทำอ่ะที่คุณทำด้วยใจ ทำด้วยความตั้งใจดีทำแล้วมีความสุขอ่ะ นอกจากจะเกิดประโยชน์กับคนที่ผ่านเข้ามา เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองอ่ะมันจะสามารถสร้างอาชีพสร้างเงินทองให้กับตัวคุณได้ด้วยนะคะอาชีพตรงนี้ที่เห็นตรงนี้เป็นอะไรได้หลายอย่างเยอะมากๆเลยนะ จะบอกว่าเป็นงานออนไลน์ยังได้เลยงานออนไลน์ก็ขึ้นมาเหมือนกันเนาะ พวกไพ่วอนส์นะคะ เป็นงานออนไลน์ก็ได้ แต่พี่ไพ่กระซิบว่ายิ่งคุณแก้ปัญหาคนได้มากเท่าไหร่คุณจะยิ่งสร้างเงินสร้างทองได้มากเท่านั้น ฟีลลิ่งของคุณน่ะ เหมือนเป็นคนที่ช่วยจะได้เงินทองมาจากการช่วยเหลือผู้คนน่ะ ดีเนาะคือแบบทำตอนมันเป็นงานที่ทำแล้วอิ่มใจนะอิ่มใจแล้วได้ตังค์ด้วย ได้ทั้งความสุขได้ทั้งตังค์คือแบบ นี่เลยงานในฝันนะคะ แล้วก็จะ คือถ้าคุณทุ่มเทกับงานนี้มากๆแล้วทำมันจะจนประสบความสำเร็จนะ คุณจะสามารถแบบเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้แบบ มีความมั่งคั่งมากๆเลย คุณสามารถแบบ สร้างเนื้อสร้างตัวได้กับงานชิ้นนี้หรือว่าความสามารถอันนี้นะคะ บางคนน่ะจะได้รับการชี้แนะจากผู้ใหญ่นะ คือไม่รู้ตัวว่าตัวเองแบบ ทำงานดีด้านใดเนาะ ก็คือเหมือนแบบก็แค่ตั้งใจแล้วทำงานทุกๆวันนะคะ วันหนึ่งเจ้านายอาจจะเดินมาบอกหรือว่ามีใครสักคน ไม่สิ เขาอาจจะเขียนใบประเมินงานให้คุณก็ได้ว่าแบบ เด็กคนนี้นะ เป็นเด็กที่ รับผิดชอบหน้าที่ตัวเองได้ดี ทนแรงกดดันได้ดี ดูแลลูกค้า VIP ได้ดี ลูกค้าเหวี่ยง ลูกค้าวีน ก็ จัดการได้โดยที่ไม่ทำให้บริษัทเดือดร้อนนะคะ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคำเปยคำชมใบประเมินที่ทำให้คุณเห็นได้ว่า คือบางทีมันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนงานใหม่ก็ได้นะ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณบางทีคุณทำดีอยู่ทุกวันน่ะ แต่เหมือนแบบไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่ทำอ่ะมันไป สะกิดใจ มันไปเตะตาใครบางคน หรือว่า มันอยู่ใน เหมือนแบบบทจดเขาเรียกอะไร witness เป็นพยาน เหมือนมีคนเห็นน่ะ มันมีคนเห็นแล้วเขา แอบเก็บเป็นความประทับใจอะไรแบบนี้ค่ะ คุณอาจจะนึกว่าคุณก็ใช้ชีวิตของคุณปกติ แต่เราจะบอกว่ามีคนคอยมองคุณอยู่เป็นจำนวนมาก คอยมองว่า คุณทำอะไรอยู่ทั้งผู้ใหญ่ที่ดูแลนะคะ จะเป็นเจ้านายเป็นคนในครอบครัวก็ได้ เขาคอยดูอยู่เงียบๆว่าคุณจะไปในทิศทางไหนนะคะ แต่ว่ามองมาด้วยความชื่นชมนะ แล้วก็บางคนก็จะมองมาด้วยสายตาแห่งความเป็นห่วงสักนิดนึง ที่เป็นห่วงเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก เหมือนคุณความสามารถเยอะอะ แต่เหมือนแบบเขาเหมือนคอยรอดูว่าเมื่อไหร่คุณจะเหมือนแบบจับแล้วเจอแล้วก็สร้างความ มั่งคั่งให้กับชีวิตของตัวเองได้อย่างยั่งยืนนะคะ เราคิดว่าเขาก็น่าจะพอมองเห็นแล้วนะ เหมือนตอนนี้มันเริ่มแล้ว มันไม่ใช่แบบว่าเป็นศูนย์หรือว่าไม่ถึงกับขั้นว่าคุณไม่ได้รับรู้อะไรเลย เช่นคือ ถ้าที่คุณทำงานอยู่นะตอนนี้ คือถ้าไม่คิดจะเปลี่ยนงานหรือยังไม่ได้เจอจังหวะชีวิตจริงๆอ่ะ เหมือนเจ้านายเขาก็เมตตาเขาก็ plan อยาก up level อยากเลื่อนตำแหน่งให้อยู่แล้ว หรือว่าให้เงินเดือนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็ประเมินในใจไว้บางส่วนแล้ว คือถ้าตัวคุณไม่ขยับเองอ่ะ ผู้ใหญ่จะช่วยสะกิดแล้วก็ขยับให้ ลักษณะของคุณอ่ะ บางคนจะมีแบบเหมือนผู้ใหญ่หนุนนำแล้วก็คอยสะกิดว่าแบบเหมือนแบบถ้าคุณไม่รู้เขาจะแบบเฮ้ยทางเนี้ยไปแล้วดีนะคะไอ้วิธีการที่เขาพูดไปแล้วดีอาจจะเป็นการเลื่อนตำแหน่งให้หรือว่าย้ายคุณไปในแผนกที่เขามองว่าความสามารถคุณน่าจะไปถึง นะคะ กับอีกอันนึงอ่ะถ้าเมื่อไหร่ชีวิตของคุณอ่ะ สะดุดนะคะเจอความผิดพลาดอ่ะอันเนี้ยคุณก็จะค้นพบศักยภาพที่บางทีตัวคุณเองก็ไม่ทันเห็นเหมือนกันไม่ใช่ว่าคนอื่นมองข้ามหรอกแต่เป็นตัวคุณเองที่ยังไม่เห็นนะคะมาเห็นมารู้อีกทีว่าอ้าวตัวเราทำเรื่องนี้ได้นี่นา ถ้าเป็นสะดุดสมมุติว่า เอาแบบ worst case scenario เลยเนาะแบบร้ายแรงสุดๆเจอโดนแจกแพ็กเกจในบริษัทอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะแบบ มันอาจจะไม่ถึงกับว่า วันนั้นโลกดับหรือทุกสิ่งทุกอย่างสูญสลายอะแต่มันจะเป็นการค้นพบอะไรบางอย่างครั้งยิ่งใหญ่เนาะที่คุณสะสม ประสบการณ์มาสะสมความรู้มาแล้วก็เอาไปใช้ต่อเขาเรียกอะไรมันเป็นเหมือนจุดจบเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่กระซิบหรือว่าคนที่รักคนที่รักนี่ เป็นได้หลายคนเนาะเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นคนในครอบครัวก็ได้แบบ เอาข่าวมาบอกหรือว่าเฮ้ย ตรงนี้มีตึกให้เช่าไปทำอันนี้อันนี้ไหมหรืออาจจะแบบชักชวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ทำอะไรด้วยกันชวนด้วยความรักเนาะเขาอาจจะไปรู้อะไรดีๆมา อาจจะแบบไปได้สูตรอาหารอร่อยๆอาจจะแบบ ชวนกันลงทุนทำด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ความสามารถของคุณมีนะคน support ก็มีเยอะด้วยนะคะแค่ รอปัจจัยอะไรบางอย่างที่จะเป็นตัวกระตุ้นแล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นแต่อย่างที่เราบอกไปว่าต่อให้ไม่มีปัจจัยเหล่านี้เลยชีวิตของคุณอะกราฟของคุณมันค่อยๆกระเถิบขึ้นกระเถิบขึ้นอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเวลาคุณทำอะไรอะคุณทำงานเต็มที่ทำงานแบบจริงจังทำงานถวายหัวถวายชีวิตเลยนะคะ พูดไปมันก็ฟังเหมือนจะดูโอเวอร์นิดนึงเนาะแต่มันเป็นแบบนั้นนะคะเป็นคนที่อุทิศตัวเองเพื่อคนอื่นนะคะแล้วก็แบบตั้งใจมากๆเนาะตั้งใจมากๆไม่ได้เห็นว่าแบบ ไม่ใช่ร้านของเราไม่ต้องไปจริงจังขนาดนั้นหรอกอะไรอย่างเงี้ยคือทำงานที่ไหนอ่ะก็ทำอารมณ์ประหนึ่งว่าตัวเองเป็นเจ้าของเลยนะคะคิดเผื่อเขา คอยดูความก้าวหน้าของตัวเองคอยดูความก้าวหน้าของบริษัทระมัดระวังผลประโยชน์ไม่ให้ เขาเสื่อมเสียจะชื่อเสียงจะเกียรติยศจะเงินทองหรืออะไรก็ตามแต่ค่ะคอยทั้ง ระมัดระวังทั้งข้างหน้าข้างหลังทั้งทุกเหตุการณ์เลยนะคะ เรียกได้ว่าทำงานจนเป็นที่รักอะพูดอย่างนี้เลยก็ได้ทำงานจนเป็นที่รักเนาะ ฉะนั้น จิตใจของคุณมาแล้วนะคะจิตใจที่ดีพร้อมให้10ให้เต็ม10เลยไม่หักเลยสักนิดเดียวนะคะให้เต็ม10เลย ให้ เต็ม10เนี่ยมันมาจากคนอื่นนะในสายตาของเขาเนี่ยแต่ละคนให้เต็ม10ทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะหยิบใช้จะเลือกใช้จะทำอะไรกับชีวิตนะคะถ้าพอใจรู้สึกว่าแบบ happy ที่อยู่ตรงนี้ก็ปล่อยให้เวลามันค่อยๆเดินแล้วก็ค่อยๆกระตุ้นขึ้นช้าๆก็ได้หรือว่า จะรอจังหวะชีวิตเมื่อไหร่ที่มันมาแล้วคุณลองคว้าแล้วก็ลองไปหาทิศทางของตัวเองว่าจะ ก้าวไปในทิศทางไหนที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นมั่นคงกว่าเดิมดีกว่าเดิมนะคะคือมันดีอยู่แล้วแหละแต่มันแค่ ขาดการ take action แล้วก็ ไม่สิขาดการตัดสินใจ take action แล้วก็ ความสม่ำเสมอเนาะพอถ้าคุณตัดสินใจอยากเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ยค่ะเดี๋ยวชีวิตมันก็จะ มีทิศทางที่เปลี่ยนไป ในเวที่มันสวยงามอะเรารู้สึกแบบนั้นนะ แต่ไม่ว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจจะคืออะไรอะค่ะล้วนแล้วแต่มีคน support ทั้งนั้นเลย จะอยู่ที่เดิมหรืออยากขยับขยายเลือกสิ่งใหม่อยากลองทดลองทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนอะ คุณมีคุณสมบัติที่จะประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะมีใจที่ดีมากๆเป็นเดิมทุน ฉะนั้นต้นทุนดีบุญกุศลหนุนนำ เลือกอะไรก็ได้ในชีวิตเลือกไปอยู่ตรงไหนก็มีความสุขนะคะเพราะว่า ก่อนที่เราจะพูดได้ซ้ำมาคุณก็เป็นคนที่มีความสุขด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วนะคะสามารถหาความสุขได้จากสิ่งที่อยู่รอบตัว อีกทั้งยังเป็นความสุขให้กับคนที่อยู่ใกล้เคียงอีกด้วยนะคะประมาณนี้นะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะว่าความสามารถของคุณที่ถูกมองข้ามคืออะไรนะคะเรามองว่ามันแค่ยังไม่ถูกค้นพบมากกว่าเนาะประมาณนี้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย